ที่แล้วราคาเป็นไงบ้างครับพี่
รอบที่แล้วก็ราคาดีพออยู่ได้
พออยู่ได้คือถ้าถั่วฝักยาวเนี่ยต้องราคาขั้นต่ำเท่าไหร่ถึงอยู่ได้
แค่15 บาทก็อยู่ได้แล้ว
15 บาทนะ
สำหรับผมนะสำหรับผมนะ
ครับผมที่อื่นไม่รู้แต่ถ้าเรา15
ดีกัน
บาทโอเค
15 บาทผมพอใจแล้ว
ก็ตอนนี้ของพี่สมชอบนี่ก็คือ15 บาทแม่ค้ามารับถึงสวนแล้วว่าเราไปส่งเองครับ
เขามารับ
โอ้เขามารับเองเหรอครับตอนนี้โอ้ดีเลยเนาะติดคู่แบบนี้ครับติดฝักคู่ฝักคู่แบบนี้นะครับ
สวยแล้วสวยแล้วช่วงล่างสวยแล้ว
ถั่วพันธุ์อะไรครับ
นี่เหรอ
ครับ
อันนี้คลอง10
คลอง 10
ครับ
คลอง 10นี่ความโดดเด่นของพันธุ์นี้เป็นยังไงครับ
คือฝักมันจะเขียว
อ่าฮะ
เขียวก็ดูสวยแล้วก็ยาวประมาณ 40-50 เซน
อือฮึ
มันต้องการของตลาดพอดี
ผมว่าเก็บไม่ทันนะเดี๋ยวที่หน้าผมจะมาตามให้นะผมบอกเลยว่าผมดูลักษณะช่อแล้วนะครับโอ้โห ช่อหนึ่งเนี่ยมันมากกว่า2ฝักแน่นอนนะครับมันจะติดเยอะเลยเก็บไม่ทัน เก็บไม่ทันแน่นอน อันนี้มือใหม่เลยนะครับ ที่ผมชอบเนี่ยคือมือใหม่ปลูกถั่วครั้งแรกนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ทำเกษตร
คือเมื่อก่อนอะคือ ทำอะไรมันก็ไม่ได้ผลไง
ครับ ก็คือเมื่อก่อนพี่สมชอบทำอะไรครับ
ก็ปลูกไปอย่างนี้แหละ
ครับ
แต่มันไม่ได้ผล
ครับ
ก็มาเจอ นี่แหละมีเองนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ เป็นยังไงก็เนี่ยก็ดูในสวนเอง <laughs> ไม่ต้องบอกไม่ต้องเล่ามันดูได้เลย
ครับ
มันก็ติดบ้างมันติดบ้างดอกมันก็ร่วงใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็ ใบมันก็ เป็นไงมันเหมือนราน้ำค้างอ่ะ
หยิกหยิก อ๋อเป็นสนิม ครับ
ทีนี้เก็บได้เพราะว่าตัวมันเก็บได้เป็นเดือนของผมเก็บได้แค่20 วันก็หมดแล้ว
อ๋อ คือก่อนหน้านี้นะ
เหลืองหมดทั้งแปลงเลย
ครับผม แล้วตอนนี้เป็นไงครับ
ตอนนี้ใจมีเอง
เอารอบก่อนรอบก่อน
ก็สบายแล้ว
รอบก่อนที่ผมส่งมาให้ทดลองเป็นไง
ก็ได้ของทดลองมา
ครับ
3 ขวด ก็โอเคนู้นยังมีอยู่เลย
ครับครับ
เนาะ ยังเป็นปุ้มอยู่เลย
คือเมื่อก่อนเนี่ยเอาไปขายคือใช้รถพ่วงข้าง
ก็
ใช้รถเข็น
อย่าว่ารถเข็นเลย
ครับ
มัด
มาใส่กระสอบใส่ท้ายรถ
มอเตอร์ไซค์ไปส่ง
ครับ แล้วพอฉีดผมไปที่หนึ่งเป็นไงครับ
แต่ ไม่รู้มีกระบะ
ต้องใช้กระบะไปเลยใช่ไหมครับ
ใช้กระบะแล้ว
โอ้โห
พูดจริงๆไม่ได้พูดเล่น
ครับผม
มาดูได้เลยมาดูได้เลย
อันนี้คือถั่วตอนนี้ขึ้นเลยสุดหลักแล้วนะครับ โอเค ผมอยากให้พี่สมชอบเนี่ย พูดถึงวิธีการปลูกแต่เริ่มแรกเลยครับว่าทำยังไง
ก็ไถดินไปเลย
ครับผมเราไถดินเดินเข้ามาเลยพี่ครับ
ถอยก็
คือไถหมดเลยนะ
ไม่หมดแล้วก็ทิ้งไว้สัก7 วัน
อ๋อตากดินไว้7 วันครับ
7 วัน 7 วันแล้วก็ มายกร่องอีก
คือเรามันเป็นผานคู่ใช่ไหมพี่ ยกร่องขึ้นมา
ไอ้ 7 จาน
อ๋อผาน7 จานยกร่อง
แล้วมายกร่องก็ไอ้3
ก็เป็นผานคู่ครับผม
นี่ยังขึ้นค้างไปหมดเลยเก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทันใช่ไหมครับ
ยอด
โอเคหลังจากนั้นพี่ก็ทำยังไงต่อครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ เอาไอ้
พยาง
ท่อลง
อ๋อคือเราใส่น้ำหยดคือเราท่อวางก่อน
วางก่อน
ครับผม
แล้วเราก็คุมปะยาง
เอาพยางคุม
ถ้าดีมันไอ้ขี้ไข่อะไรโรยบนร่องเลยก็ได้
คือเราลองพื้นก่อนแต่ของพี่นี่คือไม่ได้ลองไงรอบนี้
รองพื้นเลย ไม่ได้รองไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่ขนาดไม่ลองนะพี่โอ้โหนี่คนติดทุกข้อข้อละสองฝักสองฝักเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
ไม่ได้นั่นอะไรเลย
ครับ
นี่ยังขึ้นมาหมดเลยไปจ้างเด็กขึ้นแล้ว
ครับ แล้วก็พอเราคุมผ้ายางนะครับคุมผ้ายางเสร็จ
พอคุมผ้ายางเราก็ปล่อยน้ำมาก่อนวันหนึ่ง
ปล่อยน้ำให้ดินเปียกก่อน
วันหนึ่ง
ครับ
ตอนเช้าก็ เอาเมล็ด ชิมลงไปเลย
อ๋ออันนี้เป็นรุ่นที่เขาผ้ายางเนี่ยเป็นรุ่นที่เขาเจาะรูมาให้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พอเจาะรูไม้แล้ว
โอเคแล้วก็คือหลุมหนึ่งใช้เท่าไหร่ครับเนี่ย
มันอ่างแค่40 เซน
40 เซนครับ หลุมหนึ่งเราหยอดกี่เม็ดครับ
2 เมตร
หลุมละ2 เม็ด
2 เมตร
ประมาณกี่วันถึงจะงอกครับถั่ว
ประมาณ8 ถึง 10 วัน
8 ถึง 10 วันใช่ไหมครับ
ก็จะเห็นใบขึ้นมา
แล้วก็ตัวค้างพวกนี้ครับค้างเนี่ยคือเราทำไว้ก่อนเลยไหมหรือว่าเรามาปักทีหลังครับ
ไอ้ค้างนี่มันแล้วแต่ว่าของผมอะ พอมันขึ้นประมาณคืบหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ผมก็ปักค้าง
อืมครับผม
คืบหนึ่งปักค้าง
ครับ
เพราะถ้าอย่างนั้นมันไม่ทันนะ
อือฮึ
เพราะว่าคนเดียว แฟนมาช่วยบ้าง
แล้วก็กี่วันให้ปุ๋ยทางดินครับ
ก็ดูใบ คือ ของผมมาทางดินผมยังไม่ให้นะ
ครับผม
ผมใช้มีเองสูตรหนึ่ง
อ๋อพี่ใช้ฉีดทางใบก่อน
4 ใบ
พอสี่ใบฉีดสูตรหนึ่ง
ฉีดสูตรหนึ่งเลย
ครับผม
10 วัน สูตรหนึ่งอีก
ครับผม
พอมันจะมีหนวดพอจะเขียวได้
อืม
แล้วค่อยใส่ปุ๋ยหยอดมาทางน้ำ
อ๋อคือให้ทางดิน
ทางนี้
ประมาณ15 วันได้ไหม
ประมาณนั้นแหละประมาณ15 วันแหละ
15 วันเราค่อยปล่อย
15 ประมาณ15
สิบห้า
วันแหละ
15 วันเราค่อยให้ปุ๋ยทางดินนะ
ทางดิน
ความถี่แล้วครับพี่
ความถี่มันเราต้องดูด้วยเพราะว่า เราฉีดมีเองใช่ไหม
ครับ
เราต้องดูด้วยว่าใบมันเป็นยังไงถ้าฉีดมีเองใบสมบูรณ์เราไม่ต้องปล่อยมาก็ได้
อืม
เพราะว่ามีเองก็เป็นปุ๋ยทางใบอยู่แล้ว
ครับ
เป็นปุ๋ยทางใบเราไม่ต้องมาทำอะไรเลย
คือปกติก็คือถ้าเอาแบบถี่ๆก็2 วันครั้งได้ไหม
2 วันครั้ง
2 วันครั้งช่วงแรกนี่ให้สูตรอะไรครับปุ๋ยทางดิน
สูตร15 15 15เสมอ
เริ่ม15เลยเหรอครับ
15เลย
โอ้พี่เริ่ม10โอ้ใบเขียวใหญ่ดีนะครับเริ่ม15
เพราะว่า ใบมันใช้มีเองมันสมบูรณ์อยู่แล้วไง แล้วก็เอาทางดินมาเสริม
อืม ครับผม
แล้วก็เป็นอย่างนี้แหละ
แล้วช่วงติดดอกนี่พี่ใช้สูตรไหนครับ
8 24 24
อืมคือช่วงติดดอกนี่ใช้
8 24 24
24 24โอเคยี่ห้อที่ใช้คือ
มีเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ปุ๋ยทางดินอะ
ไอ้ ปุ๋ยทางดิน
ปุ๋ยทางดินยี่ห้อที่ใช้คืออะไรครับ
ผมใช้ไอ้ของเรือใบไวกิ้ง
ก็คือของยาร่า
ไม่ใช่ยาร่าเรือใบไวกิ้ง
อ๋อคือยาเรือใบไวกิ้งจริงๆมันก็บริษัทเดียวกัน
อ๋อผมไม่รู้
<laughs> บริษัท
ผมก็แต่
มันบริษัทเดียวกันครับอ๋อคือจริงๆอ่ะปุ๋ยเนี่ยมันของยาร่ามันจะขายแฟรนไชส์ให้กับเรือใบไวกิ้ง
อ๋อ
แต่ถ้าใช้ของยาร่ามันจะละลายเร็วเลยเราจะเห็นชัดเจนนะแต่ราคามันจะแพงนิดนึง นะก็คือเราก็ใช้เรือใบจะละลายเร็วเนาะ นี่คือเทคนิคการทำถั่วฝักยาว นี่สุดหลักแล้วครับ
สุดหลักแล้วเนี่ย
แล้วก็ขึ้นค้างแล้วเอาขึ้นไม่ทัน
ขึ้นไปตัน กองนี่อยู่เลย
โอ้ <laughs> ยังกองอยู่อันนี้อีกแปลงหนึ่งกำลังขึ้นค้างอยู่นะครับ
ขึ้นกลาง
ตอนนี้พี่สมชอบปลูก2รุ่นนะ
สองรุ่น
โอเคปลูก2รุ่น ก็สำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับ มีอะไรแนะนำบ้างครับพี่
ก็อยากจะบอกทุกคนว่าให้ลองมีเองเนี่ย
ครับ
ลองมีเองแล้วก็มันมีอยู่4ตัวใช่ไหม
ครับผม
ตัวแรกมีเองเบอร์หนึ่ง มีเองหนึ่งผสมนกเอา
ครับ
ไอ้กันแมลงแล้วก็กำจัดเชื้อรา
ครับ
แล้วก็เป็นอย่างเนี้ยดูใบอ่ะ เนี่ยดูใบ
ครับ ไม่มีแมลงเลย
ใบหนาไม่มีเลย
แล้วก็ช่วงกลางวันก็ไม่เฉาด้วย
ผมใช้สารเคมีไม่ได้พอฉีดแล้วผมเปื่อยหมดทั้งตัว
เพราะเมื่อก่อนพี่เคยแพ้สารเคมี
ใช่ ใช่ไอ้คอไฟอะไรไม่รู้
คอไฟรีพอร์ต
แล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่าไปทำอะไรมาไปฉีดยาใช่ไหมว่าใช่
ครับ อืม
เขาบอกว่า มัน ผิวหนั
อืม
งเปื่อย
ครับ
ปลอมเหมือนกับโดนไฟอ่ะก็หลังจากนั้นก็
อืม ก็ต้องหาทางเลือก
ใช้ นกเขา
ก็ต้องหาทางเลือก
หาทางเลือกใช้นกเขาของมีเอง
<laughs> ครับ
ก็เอามาใช้อยู่ทุกวันเนี่ยใช้ทุกวัน
อืม ครับผม อันนี้ทางใบพี่ฉีดบ่อยไหมครับ
ฉีด3 ครั้งเอง
โอ้นี่ตั้งแต่ปลูกมานี่
3 ครั้ง
จะ 45 วันแล้วเนี่ยพี่เพิ่งโอ้43 ครั้งเองนะ
3 ครั้ง
โอ้ยังดกขนาดนี้นะครับเนี่ย
ไม่มีสูตรนู้นเลย
อ๋อคือตอนนั้นคือผมให้แถมมาใช่ไหมสูตร2กับสูตร 3
ให้แถมมาให้มาลอง
ครับ แล้วก็ตอนนั้นพี่สั่งสูตร1มาถูกไหม
ใช่ใช่
สูตร1ก็ได้สูตร1กับน้องเอาฉีดอยู่ ตอนเนี้ยถั่วตอนเนี้ยต้องใช้2กับ3บวกกันแล้วครับ2กับ3บวกกันถ้า
เดินไม่ได้เลยการแหงขึ้นไม่หมด
<laughs> เดินไม่ได้ครับ
เนี่ยเดินไม่ได้
ดูเอาเองครับตอนนี้คือแปลงถั่วของพี่สมชอบนะครับ นี่คือเกษตรกรมือใหม่นะครับทำครั้งแรกด้วยนะครับ ครั้งแรกเนี่ยทำ ไม่ได้ผลผลิตเลยครับ แทบไม่ได้เลย แล้วก็พอเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงวิธีการนะครับ พัฒนาตอนนี้คือเริ่มจะเก็บไม่ทันแล้วนะครับ
เนี่ย ดู
<laughs>
ขึ้นยังไม่หมดเลย
ครับเริ่มจะเก็บไม่ทันนะครับ เอาถั่วขึ้นค้างยังไม่หมดเลยนะครับ
ยังไม่หมดเลยเนี่ยเป็นขวักแล้วยัง
ครั้งแรกนี่ปลูกนี่คือเอารถมอเตอร์ไซค์ไปขายที่ตลาดนะครับ ไม่กี่มัด <laughs> ผ่านไปไม่กี่วันครับ ต้องเอากระบะไปนะครับ
เดินไม่ได้
ครับเดินไม่ได้เลย
ยอดมันเยอะ
อันนี้อีกอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเริ่มเก็บได้แล้วนะครับ เนี่ย
ผมว่าประมาณสัก5 วัน
5 วันใช่ไหม
ครับเพราะว่า
5 วัน
ฝั่งโน้นมันนู่น
ครับ เริ่มแล้วนะ5 วัน 7 วันนี้น่าจะเริ่มฉีดเริ่มเก็บได้แล้ว
ออกคืบกว่าแล้ว
ครับ
ย่างไม่ได้
ผม
ต้องหาเด็กมาเกี่ยว
โอเคอีกหนึ่งพี่ อันนี้ถั่วพันธุ์อะไรครับ
นี่เหรอ
ครับ
อันนี้คลอง10
คลอง10
ครับ
คลอง10นี่ความโดดเด่นของพันธุ์นี้เป็นยังไงครับ
คือฝักมันจะเขียว
อ่าฮะ
เขียวก็ดูสวยแล้วก็ยาวประมาณ 40-50 เซน
อือฮึ
มันต้องการของตลาดพอดี
ครับผม ก็คือเป็นถั่วเนื้อ
ส่วนเนี้ย ไอ้แปลงนี้มันคลอง10แต่แปลงนู้นมันลำน้ำชี
อืม ก็ปลูกหลายๆพันธุ์สลับกัน
ใช่
เพื่อกันแมลงด้วยกันโรคด้วยนะครับ
คือ คือความต้องการไอ้บางครั้งไอ้พ่อค้ามันต้องการคลอง10
อือฮึ
เรามีคลอง10เขาต้องการลำน้ำจีเราก็
แล้วมันต่างกันตรงไหนครับ
ลำน้ำจี ราคาเหมือนกันแต่ว่าคนซื้อไอ้พ่อค้าคนที่มารับซื้อ มันจะชอบไม่เหมือนกัน
ไม่ความแตกต่างของรูปทรงของอะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันยังไง
เหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกันฝักแต่ว่าไอ้นี่มันจะเขียวนวลกว่า
อ๋อมันอยู่ที่สีหรือเปล่า
สีอันนี้
สีของฝัก
อันนี้หยิกแม่ค้าหนึ่ง
อืมอ๋อเหรอครับผมนึกว่าปลูกพันธุ์เดียวขายกันครอบจักรวาลไม่ใช่
ไม่อันนี้หยิกปันหนึ่งแล้วก็อาจารย์ฝั่งโน้นหยิกปันหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเราไปดูลำน้ำชี <laughs> ลำน้ำชีเป็นยังไงครับอันนี้คลอง10นะครับ
กอง10
คลอง10คลอง10ก็ ผมว่าเก็บไม่ทันนะเดี๋ยวที่หน้าผมจะมาตามให้นะผมบอกเลยว่าผมดูลักษณะช่อแล้วนะครับโอ้โห ช่อหนึ่งเนี่ยมันมากกว่า2ฝักแน่นอนนะครับมันจะติดเยอะเลยเก็บไม่ทัน เก็บไม่ทันแน่นอน <laughs> ดูแล้วเก็บไม่ทันนะครับ
4 วัน
ไม่มีแมงไม่มีหนอนไม่มีอะไรรบกวนเลยครับเนี่ย
บ่อยสุดเลย
โอ้โหฉีดแค่3 ครั้งเองนะครับเนี่ย อ้าวมาถึงคลอง10นี่คลอง10แล้วครับ
อันนี้ลำน้ำจี
อ๋อนี่ลำน้ำชีโอเคตกอีกไม่รู้ อ้าว
เดินกว่านี้นะ
เดี๋ยวนี้เอาเรามาดูลำน้ำชีครับตรงนี้
ดู ดอก
ก็ลักษณะการติดก็เหมือนกันนะครับ
เหมือนกันแต่ว่า
ลักษณะใบลักษณะอะไรก็มันติดคู่หมดเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับสังเกตดู คือ เราอีก 4-5 วันเรามาดูเนี่ยแต่เราจะเห็นเลยว่าถั่วนี่ติดคู่หมดเลยนะครับ
ดกดกดก
ดกมากครับ
ดก ดกมาก
นี่ครับเนี่ยจะติดคู่แบบนี้ครับติดฝักคู่ฝักคู่แบบนี้นะ เกือบทั้งสวนเลยครับ ครับ
สวยแล้วสวยแล้วช่วงล่างสวยแล้ว
ลำน้ำชีก็คือความสีเขาต่างกันนิดเดียว
ต่างที่ใบมันจะออกใบใหญ่กว่านิดนึง
ครับผม
ใบกว่านิด เนี่ยอันนี้ลำน้ำชี
คือตอนนี้แปลงนี้คือเรากำลังเอาค้างขึ้นใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับแปลงนี้
กำลังเอาขึ้นอ่ะเพราะว่านี่กำลังเกี่ยวใหม่หมดนี่
ครับแขนงมันแตกเร็วเนาะ
แตกเร็ว
แตกเร็วขึ้นไม่ทันเลย
ขึ้นมาจากนี่ เพิ่งเกี่ยวใหม่หมดเกี่ยวเมื่อวานนะ
ครับ ติดคู่เลย
ดก
คู่ติดคู่ครับ รอบที่แล้วราคาเป็นไงบ้างครับพี่
รอบที่แล้วก็ราคาดีพออยู่ได้
พออยู่ได้คือถ้าถั่วฝักยาวเนี่ยต้องราคาขั้นต่ำเท่าไหร่ถึงอยู่ได้
แค่15 บาทก็อยู่ได้แล้ว
15 บาทนะ
สำหรับผมนะสำหรับผมนะ
ครับผมที่อื่นไม่รู้แต่ถ้าเรา15
ดีกัน
บาทโอเค
15 บาทผมพอใจแล้ว
ก็ตอนนี้ของพี่สมชอบนี่ก็คือ15 บาทแม่ค้ามารับถึงสวนแล้วเราไปส่งเองครับ
เขามารับ
โอ้เขามารับเองเหรอครับตอนนี้โอ้ดีเลยเนาะ
ไม่ต้องไปทำอะไรเลยเก็บตั้งเอาไว้ก็ชั่งกิโลเอาไว้ใส่ถุงเอาไว้
ครับ
นับถุงไว้เขาตอนเย็นไม่อยู่ที่นี่เขาก็ขึ้นรถไปเอง
เสียดายรอบที่แล้วผมไม่ได้มาผมไม่ได้เห็นฝักว่าฝักยาวไปยังไงนะผมพี่สมชอบไม่ได้ถ่ายให้ผมดู <laughs> ไม่ได้ถ่ายด้วยให้ผมดู
นี่ก็ไอ้กำลังยกขึ้นนี่
ครับ
กำลังยกขึ้น มันแตกเร็ว
ครับ แต่แขนงเร็ว
สุด เออสุด
ส่วนหนึ่งเนี่ยแต่แขนงเร็วครับ
หนึ่ง สุดหนึ่ง เนี่ย
เร็วจริง
เราผสมไอ้นกเอาด้วยแล้วก็ผสมกันเชื้อรา
ๆครับ
ไม่มีแมง
อืม
ไม่มีอะไรเลย ไม่ใช้สารเคมีบริสุทธิ์
ครับ อ้าวไป